ได้ปลาสูตรนี่แล้ว เนื้อมันหลายปลดง่ายปลาเข็งบ่อยากได้สะเพียวนะเอ็ดให้มองขาดปลดยาก หุย ปลาอ้อปลาอ้อ <laughs> มองงาเจน น้ำลึกคักนี่พี่น้องคิดว่าสิบ่ได้ กูไปกูไปปลาบูตัวบักใหญ่นี่มองหาเซนมันก็สมมองนะปลาบู ปลาสูด โอ้ย หนึ่งพี่น้องเอ้ยยังบ่ตุยได้นี่มีอีกตัวหนึ่งใช่ล่ะ นี่อยู่ตีนไป ซ้ำตัวที่มันตีนมองตัวนั้นได้สามปลาบูนะ นี่พี่น้องมองน้อยบัดนี้ นี่ว่าบ่ได้กับผู้เรื่องแล้วหวายมันก็ไหลอยู่ตัวนี้ สบายดีพี่น้องพามาใส่ มื้อนี้ฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนๆสามสิบ สามสิบกว่าองศาสามสิบเท่าใดละ เออสามสิบสาม สามสิบสี่พู้นละมื้อนี้นะฮ้อนฮ้อนเอ้ามาเล่นน้ำตัวเฮา เออจะเพียวได้มองอันห้าเซนมานำเด้อ จะเพียวซื้อมามื้อนี้ละทางสิไปใส่มองลึกๆอันนี้คือว่านี่จะเพียวขึ้นมาถึงนี่เป็นคลองแคบๆแต่พี่น้องเมืองห้อยเขาเจ้าใส่มองไม่รักมองเพราะมันเป็นแคบๆมันจะเป็นคลองยาวอลอดอันเดียวกันที่จะเพียวใส่หั่นแหละแต่มันจะยาวๆเนาะเขาขึ้นมาถึงนี่เบิ่งเพื่อเป็นแคบๆแล้วน้ำเพื่อตื้น แล้วเขาสิลองเบิ่งว่า บางเทื่อป่ามันมาเล่นอยู่นี่เนาะป่ามองสามเซนครึ่งนะ แต่เพียวสิใส่สามเซนครึ่งก่อนเราแบ่งออกเป็นสองซุ่มหั่นละ ตัวห้าเซนก็จะไปใส่มองอ้าวแบบว่าลึกเพียงเอวเพียงหยังแน่นะ เออห้าเซนนี่ก็จักจังใดว่าสิมีปลาใหญ่ส่ำใดละมันก็มีอยู่ดอกปลาใหญ่แต่ว่ามันเทื่อมันก็ติดยากเด้อพี่น้องเนาะมันฉลาดกว่าปลาน้อยไป let's go <laughs> ว่าอากาศร้อนมื้อนี้ลงน้ำก็เย็นอยู่เด้ มันยังบ่ทันลึง นี่ตื้นๆเนี่ยพี่น้องแถวพี่นะ มันมีแบบว่า อัน อันอยู่ทางเทิงพู้นตื้น แต่ก็มีมองลึกมองตื้นหั่นล่ะวะ แกะก่อน ใบไม้หลายๆทางพุ่นนะ ใบไม้ติดมองก็บ่ค่อยอยากอันนั้นได้ ปลาก็บ่ค่อยอยากติด ทางตูดมันไปเนาะ มันก็ใส่ยากกว่าใส่อยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ปลานี่พี่น้องท้าทายปลาหลายเด้อจุตามตุบตามแต่ว่าจักสิมาติดมองบ่บุ ท้าทายอำนาจมืดกันนะปลานี่ โอ้ขนาดครึ่งเดียวนี่มันก็ยาวเนาะ ยังครึ่งหนึงอีกกูด่าป่านะทางเทิงพุ่นนะ แม่งมันท้าทายคักแท้ ตัดบ่ ตัดไปนี่ หลังที่สองเด้อพี่น้องอันนี้อาจจะย้อนแสงเนี่ยเพราะว่า <laughs> ตะเวนที่ตกดิน มันเลยย้อนแสงเอาบรรยากาศเอาเนาะ <laughs> บ่บ่เห็นชัดก็ได้ <laughs> ป่าหลายแค่จักสิติดมองบ่ติดอันนี้บ่ฮู้มาลุ้นกัน ตามตุบตามอยู่ป่าก็ได้ นะพี่น้องมองห้าเส้นได้นี่นี่ซื้อมาใหม่ๆ แหกหมานเนาะหมานแน่นอนของใหม่ แต่ว่าน้ำอยากเริ่มลึกแล้วเด้ ใส่มองห้าเซนมันสูงนี่เนาะเราต้องใส่แบบเอาแบบว่าเพียงเอวเพียงหยังแน่นะ มาบัดนี้ ใจโตกันมาเลย ปลาหลายๆ เอ้ามันบ่ถนัดเด่นนะ มันต้องมาทางนี้ได้ นี่ หนาวพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแล้ว <laughs> ใส่อันสามเซนครึ่งกับห้าเซนเด้อพี่น้องเด้อมอง แต่รู้สึกว่าสามเซนครึ่งมันที่ติดป่าบ่ว่าเฮ็ดพอมองติ่งเมื่อกี้นี่แต่ว่านี่บ่ติ่งแล้วก็บ่จักคือกัน ว่าจังใดห้าเซนนี่แหละแต่เพียวบ่ค่อยมั่นใจได้เพราะว่าเพราะว่าแห้งแห้งแห้งมองใหญ่แห้งแบบว่าบ่ค่อยจะถึกป่าแม่นบ่พี่น้องแต่เพียวก็เลยแบบว่า บ่ค่อยมั่นใจกับมันเนาะถ้าเป็นมองน้อยเออถ้าเป็นสามเซนนี่แห้งถึกดีเด้อพี่น้องเนาะ เออเนี่ยมันก็บ่แม่นทุ่งนามันก็เป็นห้วยเป็นหนองมันก็คือโอกาสถืกะน้อยกว่ามันน้ำแคบอันนี้เป็นน้ำยาวพี่น้องน้ำมันกว้างอืมเฮาก็ท่ารุ่นเอาพี่น้องมื้ออื่นแต่ว่าตอนแรกนี่ลงน้ำเย็นๆแห้งลึกแห้งเย็น เออว่าตอนเช้าพัดอุ่นได้ลงน้ำไปท่ารุ่นมื้ออื่นว่าสิเป็นจังไดสองโมงเฮาหมานคือเก่าอะไรพี่น้องเนาะเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ขอกินนะเพิ่นแล้วเพิ่นให้หมานอยู่แล้วล่ะ ไปเมื่อบัดนี้ มาพี่น้อง มายามมองลุ้นมองเฮาเป็นจั่งใดหมานบ่ มื้อนี้ สิบแปดองศาพี่น้องบ่ค่อยหนาวปานใดอากาศก็ เออ ธรรมดาเนาะมันก็มีแดดออกมาก็ น้ำก็สิอุ่นอยู่พอยามเช้าไคกว่าตอนแลง สิบแปดองศา ธรรมดาจิ๊บๆโอ้ยธรรมดา ข้างสั่นซื่อๆ <laughs> ไปพี่น้องลุ้นกันค่ะ ลุย หนาวส่ำนี้ไปย้านเฮ็ดหยัง หนาวย้านหนาวย้าน ปิงก็บ่ได้กินแล้ว เด้ย เบิ่งพี่น้อง <laughs> น้ำมันตื้นแถวนี้มีแต่ปลากระเดิดกับปลาเค็ง อ้อยต้อย ปลาตองก็หลายๆนี่ <laughs> เต็มเลย <laughs> ใบไม้หลายน้ำตื้น อืม ปลาขาวมันบ่ค่อยอยู่น้ำแล้วนี่น้ำลึกแหน่จักหน่อยเนาะ นี่แหละจั่งสิได้รู้ว่ามัน ปลาแบบใดอยู่แบบใด หนีปลากระเดิดกับปลาเค็งยังมาเจออยู่ ปลาก็ติดห่างๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาเข็งเว้ย แนวมันเอ็ดให้มองขาดนี่หั่น น้ำตื้นแถวนี้ปลาเข็ง ปลาขาวมันมีอยู่เด้มันบ่ติดมันอยู่ไหนเหอะ เอ้ย ใบไม้หลาย พอยัง ปลาเข็งอีกแล้ว น้องเอ้ย ปลาสูดตัวนี้ เด้ อยากได้ปลาสูดนี่แล้ว เนื้อมันหลายปลดง่ายปลาเข็งบ่อยากได้ซะเพียวนะเอ็ดให้มองขาดปลดยาก หุย ปลาอ้อปลาอ้อ <laughs> น้ำตื้นก็ มันก็ได้ปลาข้อถ้าน้ำตื้น <laughs> ถ้ามันมี ตุยแล้วนั่นก็ปลาเข็ง สุดมองตัวว่าบ่ได้สุด <laughs> มันนั่นรักซื่อๆคิดว่ามันสุดละ ถึกไปเรื่อยอยู่ แต่บ่ถี่คือในนาเข้าเพราะมันเป็นน้ำยาวน้ำมันทุกทางไปปลานะ โอ้ใบไม้ ติดเต็ม โต้ยสุดทางแกะใบไม้บาดนี้ นี่คือบ่มี ไม่มีตรูสุดแล้วพี่น้อง อันนี้ใส่แบบตัดขวาง <laughs> นี่ปลาปลาอันนี้มันทึกมองแล้วมันบ่ตุยเนาะ อยู่ในน้ำถ้ามันขึ้นมาบกแล้วมันตุยรถ ปลาอันนี้แหละมันมันบ่ออกมามันอยู่ในอันเฮอในหลายๆเมื่อวานนะตุ๊บตามตุ๊บตามอยู่ มาทึกมาทึกอันปลาพวกนี้บัดนี้ ปลาเข็งปลากระเดือด เอ้า ตัวนี้ก็พอได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นหลัง ต่อไป พี่น้อง <laughs> ปลาบูทึกมองว่ายามมันรุดมันยังบ่ตุยได้นี่ทึกมองน้อยเดียวนึง ก็เลยแกะออกยามมันรุด นี่ ปลาบูกระทืบบัดนี่ เอ้าบัดนี้ ตัวที่สอง ปลาขาวแถวนี้ น้ำมันเอาลึกลงมาแน่ล่ะ ผู้ดีใช้แบบแพร่เอ็ดแห้งเนาะแบบนี้ ปลามันมันเลยได้ยาม จะเป็น ห่างๆแท้มองนี่ <laughs> เนี่ยคือโล่งเถอะล่ะ เป็นยังไงล่ะ ปลาจากปลาอย่างเนาะมีจุดอยู่หาง ปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งหลายแถวนี้ น้ำมาอยู่เอ็ดให้มองข่อยขาด เพราะแห้งแบบว่าที่แบบทนุถนอมให้มันแบบใส่ได้โดนหนนะ พัดยังอันน้ำมาเอ็ดให้มันขาดอยู่ น้ำตื้นคือว่าละปลาเข็งมักอยู่น้ำตื้น อืมมาใส่น้ำตื้นจะรู้ว่าเออมันก็มีหลายอยู่คือเก่า อยู่ห้วยอยู่หนองนี่ก็ได้ บ่ไม่มีแต่อันนั้นเอ้า มันคือจมมองนี่เออ ติดเหอะแล้วนี่ หืม เนาะตัวงามนี่ ปลาอีหยังมีจุดอยู่ห่าง เอิ้นแต่ปลาขาวสะเพียว มันจะมีชื่อของมันโอ้หลายชื่อ พูดอะท้าทายอำนาจมืดบ่ออกมาได้ลีอยู่ในผู้ ตุ้มตามตุ้มตามแต่เมื่อวาน เอ้าติดแต่เหอะ เบื้องหลังนี่ <laughs> ห่างๆมาย่องมาแย่ง มองมันที่มันนั่น เอาลึกลงมาเนี่ย ป่ามัน ป่ามันบ่เล่นอันไปอัน ไปแบบนี้พี่น้องป่ามันบ่เล่นขวางมันเล่นตรงเฮาพัดใส่ตรงมันก็เล่นตรงไปนำมองมันก็บ่ค่อยถึกเฮาต้องใส่แซก อันลัดไปลัดมานะขวาง ห้วยนะมันจึงได้ เออป่ามันอยู่ในแคมพู เอ้าก็พอได้อยู่ดอกนี่หลังที่สองเนาะหลังที่สามนี่หันห้าเซนนี่จะคิดท้ายได้บ่บุเพราะว่าอันมันเอาลึกเนี่ย อันผู้ถ่ายไปน้ำยาก อะมาลุ้นกันตัวนั้นคือเงียบเลย <laughs> มันจังใดของมัน <laughs> มองห้าเซน น้ำลึกคัก นี่พี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้ กู้ไปกู้ไป ปลาบู่ตัวบักใหญ่นี่ มองห้าเซนมันก็สมมองนะ ปลาบู่ ปลาสูด โอ้ย หนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังบ่ตุยเด้นี่ มีอีกตัวหนึ่ง ใช่ล่ะ นี่ อยู่ตีนไป ซ้ำตัวที่มันตีนมองตัวนั้น ได้สามปลาบู่นะ กะปูก็เว้ย นำมาอยู่ ตัวบักใหญ่กะปูก็ได้ ดำคือลือ โอ้ย หมุนเท่าไหร่เนาะ มองค่อย ใส่มือแรก เอ้า กะหมานอยู่พี่น้อง มองใหญ่ก็เป็นอันนี้แหละเนาะ มันบ่ค่อยได้อันติดหลาย แต่ว่ามันติดแต่เทื่อมันก็คุ้มอยู่เด้ ปลาสูดมันบ่งาม ขี้เหงื่อหลายหลาย ซ่อมมองขนาดเลยมื้อนี้ เอ้า พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ได้กินคือเก่ารวมกันกับสองอันมองน้อยนี่ก็ได้ นี่ ไปเมือส้มอยู่เฮือน ผลงานรวม ว้าย คล่องคักแท้อันนี้ก็ได้ <laughs> พี่น้อง อันนี้มองใหญ่ได้สามตัว สามมะแอ่ง <laughs> เด้ ปลาบู่น้อยทั้งลุ่ม ยังบ่ทันตุย หนึ่งพี่น้องเอ้ย หนึ่ง นี่นั่นไซส์มองสามเซนดอก อันนี้นะ สามเซนครึ่งดอก อันนี้ นี่ก็ยังแบบว่า ยังใหญ่ได้กว่านี้อีกแม่นบ่ ห้าเซนนะ หรือว่าพอดีแล้วส่ำนี้ อันปลาบู่นี่หั่น ถ้าหม่องใดมันอยู่ ปลาน้อยบ่อยากอยู่บ่ มันกินปลาน้อยบ่ เฮ้ย ตัวนี้ บื้ย เอ้า หลุดง่ายแท้ นี่ อ้าฮ่าฮ่า ปากกว้างแท้ มันกินปลา <laughs> สามตัวก็คุ้มอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามองอัน มันใหญ่ มันก็ติดยากล่ะ อัน ปลาใหญ่ ปลาใหญ่มันรักกว่าปลาน้อย ฉลาดนะ <laughs> ระวังตัวกว่าปลาน้อย นี่ปลาสูดก็ได้ โอ้ย ได้แบบนี้จักห้าหกตัวนี่เด้เนาะ งามแท้เด้นี่ ของละ มันก็อัน ใหญ่ได้กว่านี้ก็ติดเนาะพี่น้อง ถ้ามันมี นี่ ปลาสดดีอยู่ เอ้า เบิดมองตัวนี้ เอามองน้อยมา <laughs> เบิดแล้ว ได้สามตัว กะปู โอ้ ตัวบักใหญ่ นี่พี่น้อง มองน้อยบัดนี้ นี่ ว่าบ่ได้ก็ผู้ เบิ่งแล้ว หวาย มันก็หลายอยู่ตัวนี้ ว่าแต่บ่ได้ มันขึ้นมาดู เออ <laughs> นี่ ทั้งปลาค่อ ปลาขาว ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่คือหลายแท้ ใส่น้ำตื้น พี่น้องอย่าไปใส่มันเด้อ <laughs> น้ำตื้นนี่ มันเฮ็ดให้มองยุ่งมองขาดเลย ใส่แต่ละเทื่อเห็นบ่ มองจะบ่ค่อยอันขี้ร้ายบัดนี้ เบิ่งดู จักเหอะ จักใบไม้ จักหยังติดเต็ม มันได้สางมองอย่างคักละ ว่าจะเปลี่ยนมองให้มันใส่ได้โดนๆ มองอัน ว่ามองนี่มันบ่ค่อย มองเปื้อน บ่ใส่น้ำตื้นเนาะ มันเลยขี้ร้าย เอ้า นี่แหละ หาอยู่หากินมื้อได้หลายได้น้อย นี่แหละมื้ออันว่าบ่ได้หลายกะก็ยังได้กินคือเก่าเด้ เออใส่มองนี่น่ะ บ่ บ่มีดอกว่าว่าว่าบ่ได้เลยนะ มันได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าสิได้หลายได้น้อยแค่นั้นแหละ เอาเฮากะ ที่สางเออมีคนว่าอันซักมองเด้อสาวเพียว จังอันถึกปลาดี ค่อยซักคู่เทื่อแต่ว่าค่อยบ่ได้ซักให้เห็นเนาะเฮากะปลดปลาเรียบร้อยเฮาก็สางดีๆแล้วก็เอาไปซักซักสาวเพียวก็ตากไว้จังเอาไปใส่เด้อเพราะว่าสาวเพียวบ่ได้ไปซักอยู่ห้วยอยู่หนองคือเขาหั้นนะ เออ สาวเพียวซักคู่เทื่อบ่แม่นว่าบ่ได้ซักใดเออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็แนะนำอันนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นว่าหยังดอกเพิ่นแนะนำเฮาก็เออค่อยซักอยู่เด้อหั้นนะเป็นมองใยบัวพี่น้อง อันนี้นะบ่แม่นมองเอ็นดอก เอ้าเฮาก็ปลดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปลดแล้วจังมาเบิ่งผลงานรวมโอ้ปลาค่อ <laughs> ได้อยู่ตัวหนึงปลาค่อก็ได้ แล้วแล้วพี่น้องงนี่เต็มกะละมังน้อย นี่ โอ้ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยจะนึ่งปลาบู่นี่ครัวนึ่งพี่น้องเอ้ยปลาอย่างอื่นก็ครัวไว้ไว้ทอดไว้หยังพี่น้อง นี่ เออคักอยู่ได้ปะผลงานมองห้าเซนกับมองสามเซนครึ่ง อ่ะพี่น้อง ไปกินนึ่งปลาบู่คลิปหน้าคลิปนี้เขาก็พาใส่แล้วก็เอาบรรยากาศ ใส่มองเนาะ อ่ะเรียบร้อยแล้วเขาก็สิ ไปซักมองนู่นนี่นั่นครัวเอ็ด นึ่ง เอาละพี่น้องใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อ เอาละมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี